สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถนัดสร้างบ้าน วันนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านโพธิ์ชัยครับตำบลโพธิ์ชัย อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม เป็นอีกหลังหนึ่งครับ เตรียม ส่งมอบ เดี๋ยวเรามาดูข้างในรายละเอียดกันนะครับ เป็นราว ไดราวสแตนเลส มีมานั่งให้ด้วยนะครับ ระเบียงหน้าบ้าน หลังนี้จะเป็น3ห้องนอน 1ห้องน้ำครับ ยิงบัว ล่าง บัวตกแต่งครับ ยิงเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนก็เสร็จแล้วนะครับ เตรียมพร้อมส่งงานอีกหลังนึงนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ติดหมดแล้วนะครับ เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ กระเบื้องสวยๆครับ ลายหินอ่อน อันนี้จะเป็น เคาน์เตอร์ อ่างล้างจานครับ เดี๋ยวไปดู ห้องน้ำกันนะครับ กระเบื้องห้องน้ำ สุขภัณฑ์ติดเสร็จแล้วนะครับ ฝักบัว กระเบื้องห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นช่อง ใส่ของ นี่เป็นฉากกั้นระหว่างโซนเปียกโซนแห้งนะครับ อ่างล้างหน้าครับ พร้อมกระจกติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งงาน ดูหลังบ้านกันนะครับ หลังบ้านก็เป็นมีราวสแตนเลสให้ครับ ดูห้องนอนอีกห้องนึงนะครับ กระจกติดเสร็จหมดแล้วนะครับ ห้องนอนก็ประมาณนี้ครับห้องนี้ ขอบคุณมากครับเจ้าภาพ ที่ให้เรา มาบริการ ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง ถนัดสร้างบ้านครับผม ขอบคุณมากครับ